Mission to the Moon Podcast brought to you by
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ ก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้สึกว่าโลกธุรกิจเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากอยู่แล้วนะฮะเทคโนโลยีเนี่ยถูกเข้ามาทำให้การทำงานของเราเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งกระบวนการการทำงานรวมไปถึงวิธีคิดของการทำงานด้วยนะฮะแล้วก็ตัวธุรกิจเองเนื้อหาเองโอ้ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ เราก็เรียกรวมๆว่า digital disruption ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนแรกๆหลายคนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกกังวลมากนักโดยเฉพาะสำหรับ SME นะฮะสำหรับ SME เนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวล มากเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับ แต่พอเข้าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยบริบทมันเปลี่ยนแบบ เยอะมากคือ move มันสูงมากนะครับทุกคนเนี่ยต้อง ต้องเข้าใจเรื่องของดิจิทัลผมใช้คำว่าต้องมี digital literacy หรือว่าความเข้าใจในโลกดิจิทัลเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียว นะฮะผู้บริหารเองก็จำเป็นจะต้องเข้าใจจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ อาจอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ลงไปใช้ tools ต่างๆเองนะแต่ต้องเข้าใจว่ากระบวนการ process พวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเราทุกคนเนี่ยถูกบังคับเลยแหละนะให้ต้องใช้ของพวกนี้นะครับ ธุรกิจก็มาเจอกับหลายสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนไอ้สิ่งที่เคย ใช้ได้นะก็ทำไม่ได้อีกต่อไปผมผมใช้คำว่าเคยเป็น advantage นะฮะบางทีตอนนี้เป็น disadvantage นะฮะเคยเป็น asset ตอนนี้กลายเป็น liability อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นความท้าทายมากนะฮะแล้วก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะไปอีกไกลกว่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่เราก็จะเห็นเคสธุรกิจที่ทั้งล้มเหลวนะครับอยู่รอดประสบความสำเร็จมากๆนะครับก็มีนะครับจริงๆธุรกิจที่ไม่สามารถอยู่รอดได้เนี่ยการปรับตัวจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวมันมีหลายเรื่องนะคือบางทีมันเป็นเรื่องของ ภาพใหญ่ ของมหภาคผลกระทบจากวิกฤตโควิดอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวเรื่องปรับตัวซะทีเดียวหรอกนะครับ แล้วมันจะมีเรื่องอื่นอีกเช่น cash flow นะฮะข้อจำกัดต่างๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะธุรกิจ คือคือทุกธุรกิจมันมีมุมของความยากอยู่ ธุรกิจขนาดใหญ่อาจจะฟังดูเอ้ยเขาใหญ่ sizing ใหญ่ น่าจะดีหรือเปล่านะฮะเขาก็ดีในบางเรื่องในหลายๆเรื่องแต่ว่ามันก็จะมีความยากของเขาเช่น เอ่อพอไซส์ขนาดใหญ่เนี่ยจะปรับตัวทีนึงจะเปลี่ยนอะไรทีนึงเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนองคาพยพมันเยอะมากนะครับ SME ส่วนใหญ่ที่เราเห็นที่ ที่อยู่รอดนะฮะอยู่รอดเนี่ยเช่นกลุ่ม SME ร้านอาหารของกินต่างๆเนี่ยนะครับ ก็หลายคนที่อยู่รอดเนี่ยก็ต้องก็ต้องใช้เรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะ นะครับสมัยก่อนเนี่ยคนบางคนก็ delivery บ้างไม่ delivery บ้างนะฮะบางคนก็ไม่อยากจะทำเพราะมัน มีข้อจำกัดนู่นนี่แต่ตอนนี้เรียกว่าแทบทุกร้านจำเป็นต้องเข้ามาในแพลตฟอร์มเหล่านี้ บางร้านตอนนี้เนี่ยทำสาขาที่ต้องใช้คำว่า เอาไว้เฉพาะสำหรับการส่งโดยเฉพาะที่เราเรียกว่า Cloud Kitchen อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะอย่างอย่างร้านอาหารบางบางกลุ่มเนี่ยที่เขามี สี่ห้า ร้าน สี่ห้า แบรนด์เนี่ยนะฮะก็ อ่ะไปเอาที่ตรงนึงอาจจะไม่ต้องไม่ต้องอยู่ในห้างไม่ต้องอยู่ในอะไรเลยนะขอให้มันมีที่ที่ไรเดอร์เขาสามารถไปรับอาหารได้เนี่ยก็กลายเป็น Cloud Kitchen ก็เป็นธุรกิจแบบใหม่นะฮะที่ได้รับความนิยมมากในช่วง สองสาม ปีนี้นะครับแล้วถ้าหากใครจำได้เนี่ยในตอนแรกๆที่เราพยายามใช้ชีวิตกับโควิดเนี่ยนะครับ เรามักจะเห็นข่าวร้านอาหารต่างๆออกมาตรการหรือว่ารูปแบบธุรกิจใหม่ๆเยอะมากทั้งโปรโมชั่นเอ่ยเมนูใหม่เอ่ยหรือปรับตัวของที่ มันเคยแบบ ต้องมากินที่ร้านเท่านั้นให้กลับไปกินที่บ้านได้เช่นพวกปิ้งย่างชาบูนะครับทำฉากกั้นนะฮะหรือบางคนก็มีอ่ะไปทำกินบนรถอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องต่อสู้กันไป ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงมันรวดเร็วแบบนี้เทรนด์เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะมีความไม่แน่นอนแบบนี้มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอเนี่ยนะครับ ทำให้ความเร็วเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ มากๆสำหรับธุรกิจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแน่นอนฮะอย่างแรกถ้าเราไม่เร็วคู่แข่งเร็วกว่าเรานะครับ เขาก็คว้าโอกาสไปก่อน นะเราก็จะกลายเป็นผู้ตามตลอดนะครับ เอ่อ เอาจริงนะไม่มีใครสนใจเราด้วยว่าคุณจะตามทันไหมจะต้องรอหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคือทุกคนเนี่ย ไปหมดละ นะฮะลูกค้าเองก็ไม่สนใจว่าคุณจะ คุณไม่ปรับตัวฉันก็ไม่ซื้อของคุณอะไรแบบนี้นะฮะแล้วเขามีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับ ในโลกของธุรกิจการยืนอยู่เฉยๆจริงๆก็เหมือนถอยหลังอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นนะธุรกิจบนโลกใบนี้ที่ ที่ไม่ผ่านกระบวนการนี้นะฮะ โอ้โหตั้งแต่แบบ ถ้าพูดย้อนกลับไปมันมีเยอะมาก Blockbuster เจอ Netflix BlackBerry เจอ Apple อืม เจ ซี Penney อะไรต่างๆ Sears มาเจอกับเอ่อ Amazon อะไรแบบนี้คือมัน มันเป็นเวฟของมันอยู่แล้วก็มันก็ยังไม่หยุดนะฮะทุกวันนี้มันก็ยังมีการเปลี่ยนอยู่ไอคนที่เคยเป็นผู้ชนะเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยวันนี้ไม่ปรับตัวก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับ อันที่สองนี่ก็คือว่าผู้บริโภคเองเนี่ยเขาก็คาดหวังนะว่าธุรกิจต้องปรับตัวให้เร็วตามความต้องการของเขาด้วยนะครับ ต้องไม่ลืมว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อของแค่อย่างเดียว เขาไม่ได้มองโลกแค่มิติเพียงแค่สมมุติว่าเราทำธุรกิจขายอาหารเขาไม่ได้ซื้ออาหารแค่อย่างเดียวมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเขาเท่านั้นที่เขาจะต้องซื้ออาหาร แต่จริงๆแล้วเนี่ย มิติของผู้บริโภคเนี่ยมันซ้อนทับกันหลาย layer มากพวกนี้คือ journey ของลูกค้าทุกวันเนี่ยนะฮะมันซับซ้อนมากๆนะครับความอดทนของคนลดลงอันนี้เราเห็นชัดเจนนะฮะตัวเลือกมีเยอะเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าติดต่อแบรนด์ไหนไปนะสิบนาทีไม่ตอบกลับมาเขาไปหาคนอื่นซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วจึงเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะฮะเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเยอะนะฮะสมัยก่อนคนยอมรอได้มากกว่านี้สมัยนี้ รอน้อยลงเยอะ มีบริษัทนึงชื่อ Puppet Labs นะ ซี อี โอ เขาเคยพูดไว้น่าสนใจ เขาบอกว่า มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะเป็นบริษัท สื่อหรือธุรกิจค้าปลีก หรือคุณจะอยู่ในกลุ่มธุรกิจการเงินธนาคารนะครับ คุณควรใช้ เทคโนโลยีเนี่ยเพื่อพัฒนาธุรกิจของคุณทั้งสิ้น จริงๆทุกธุรกิจแหละก็ต้องใช้หมดนะครับ สามเนี่ยยิ่งถ้าเราก้าวไปเร็วเรายิ่งพัฒนาและเรียนรู้ได้ว่าอะไร work ไม่ work นะฮะ อย่าง Mission to the Moon เองเนี่ยเราเป็นบริษัท media นะบริษัทเราก็เป็นบริษัทที่ ทำงานบนความเร็ว เพราะว่า media เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับอะไรมาเราก็ต้องตามให้ทันนะฮะอันนี้ก็เป็น nature ของของธุรกิจ media ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรนะสมมติผมจะเริ่มรายการใหม่ทีมงานอยากทำนู่นทำนี่เนี่ย มันมันจะมารอโอ้คิดให้ออก perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยทำเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องไม่ไม่ทันกินนะคนอื่นก็ทำหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาพูดจริงๆนะส่วนใหญ่ของที่เราทำเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจด้วยซ้ำว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเรา test เลยนะครับก็ A B testing อ่ะนะฮะก็ดูว่าวิธีนี้ work ไหมอ่ะสมมติทำมาสองแบบแบบ A แบบ B แบบ C สามแบบก็ได้ ดูอันไหน work ไม่ work นะครับ work ก็ทำต่อไม่ work ก็เลิก นะฮะอาจจะง่ายด้วยเพราะว่าอย่าง Mission to the Moon นี่เป็น digital product นะก็อาจจะง่ายหน่อยนะฮะมันออนไลน์หมดอ่ะมันก็ทดสอบทุกอย่างบนออนไลน์หมดนะครับแต่ว่าก็จะให้เห็นว่าจริงๆแล้ว เนี่ย ความเร็วก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับ ซึ่งไอ้มิติความเร็วก็ไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นปีสองปีนี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆที่หลายๆคนให้ความสำคัญมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ ไอ้โควิดเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้น ให้ไอ้เรื่องที่มันควรจะเกิดขึ้นอาจจะใช้เวลาเป็นห้าปีสิบปีเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เร็วขึ้นเป็นทวีคูณไปอีก อันที่ชัดเจนมากที่สุดหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ Facebook นะฮะที่เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta เลย ลงทุนเปลี่ยนชื่อบริษัทลงทุนเปลี่ยน ไอ้ Trigger Trade อะไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นตัวย่อนะฮะในในตลาดหุ้นเลยนะฮะเพื่อที่จะเข้าสู่ Metaverse แบบเต็มตัวนะครับก็อันนี้ก็เป็นผมว่าก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ชัดไม่รู้ว่าโควิดเป็นตัวจุดชนวนอันหนึ่งให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กเดินเกมเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าส่วนตัวคิดว่าใช่นะฮะ คือถ้าเรามองดูอย่างเรื่องของ Metaverse เนี่ย ไอ้ก่อนหน้านี้ คำว่า วี อาร์ เอ อาร์ เนี่ยพูดกันมาหลายปีนะครับพูดกันมาโอ้ผมว่าน่าจะมี หกเจ็ด ปีแล้วมั้งนะแต่มันก็ยังดูแบบอยู่ในกลุ่มเล็กๆมีคนใช้ไม่เยอะนะครับ เราคิดกันมาตลอดว่า เอ อาร์ วี อาร์ จะเข้ามาเปลี่ยนธุรกิจในอนาคตแต่มันก็ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะฮะแต่เมื่อเจ้าใหญ่อย่าง Facebook กระโดดลงมาเล่นเนี่ยก็ทำให้ Metaverse ตอนนี้ถูกพูดถึงเยอะแล้วก็มี activity เยอะมาก นะครับหลายๆคนเริ่มจับตามองเริ่มเฮ้ยอยากจะเข้าไปทำจองพื้นที่ก่อนคู่แข่ง รายอื่นๆเมืองไทยเองก็คึกคักสุดๆเลยนะครับ Metaverse ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าใครติดตามข่าวเทคโนโลยีเนี่ยจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นรายอื่น ที่เป็นใหญ่ๆเหมือนกันเช่น Apple อะไรพวกนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ ไม่ไม่ใช่เริ่มอ่ะคือผมคิดว่าเขาคิดแผนมานานแล้วแต่เขาค่อยๆเปิดตัว นะครับค่อยๆเปิดตัว ก็ขยับกันเยอะนะฮะ Nike เองนะครับ Nike ก็มีละ ไป ทำ Nike Land นะครับ Coca-Cola เนี่ยก็ไปทำพวกเสื้อนะฮะ Tinder นะครับ Tinder เนี่ยนะฮะ จริงๆ Tinder เนี่ยเกี่ยวกับ Metaverse โดยตรงเลยนี่ก็เตรียมแผนการออกเดทบนโลก Metaverse นะฮะ ทำให้เราเห็นว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยเห็นถึงโอกาสของ Metaverse เยอะเหมือนกันแล้วก็ พยายามจะ เล่นให้เร็วก่อนจะได้ได้เปรียบนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่ทุกธุรกิจสามารถทำความเร็วได้นะครับหากองค์กรไม่พร้อมการที่ ออองค์กรจะเปลี่ยนได้อย่างแรกเลยต้องเปลี่ยนทัศนคตินะครับซึ่งทัศนคติเป็นเรื่องสำคัญมากทัศนคติของทุกคนสำคัญหมดแต่ทัศนคติของผู้นำเนี่ยสำคัญสุดๆเพราะว่าถ้าพนักงานอยากเปลี่ยนอยากเร็วแต่ผู้นำไม่อยากทำเนี่ยกระบวนการต่างๆมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ จากรายงานของ McKinsey เนี่ยนะครับก็ได้ให้มุมมองทำนองเดียวกันก็คือว่าการที่จะทำให้องค์กรมีความคล่องตัวเนี่ยผู้นำจะต้องเป็นคนแรกเลยที่ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่มองการไกลพร้อมรับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและต้องเปิดใจรับไอเดียใหม่ๆนะครับให้อิสระด้วยกับพนักงานแล้วก็ช่วย support ในสิ่งที่พนักงานควรจะได้นะครับก็จะทำให้ องค์กรเนี่ยมันไปด้วย speed ที่เร็วขึ้นนะครับตัว พนักงานเองก็ต้องมีทัศนคติแบบนี้ด้วยนะว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราจะไปทำงานแบบ ช้าๆเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วนะครับ ต่อจากเรื่องของคนไปแล้วเนี่ยเรื่องของ decision making ก็สำคัญนะฮะ องค์กรจะคล่องตัวหรือไม่เนี่ยส่วนหนึ่งอยู่ขึ้นอยู่กับความคล่องตัวของการตัดสินใจความคล่องตัวของการตัดสินใจเนี่ยมันก็คือความเร็วส่วนหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็คือความถูกต้องคือมีข้อมูลที่ถูกต้องเพียงพอที่จะตัดสินใจได้นะครับ ทำให้บางครั้งเนี่ยแม้การตัดสินใจของเราจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับแต่ว่ายิ่งการนำ Data เข้ามาใช้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยมันช่วยให้การตัดสินใจเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของกระบวนการต่างๆที่ต้องคล่องตัวยืดหยุ่นนะฮะแม้ว่าคนจะเร็วแค่ไหนแต่ว่าถ้าระบบ มันช้าหรือมันเยอะไปนะฮะมันมีสองอย่างนะช้าก็เรื่องนึงนะฮะต่อให้ระบบเร็วแต่มันเยอะนะฮะมันมีขั้นตอนมันเยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ในสุดก็จะสร้างความช้านะครับโครงสร้างซับซ้อนนะกระบวนการโอ้จะทำ approve ทีนึงนี่ต้องขอกันเป็นสิบคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างงี้มันก็ลำบากนะฮะหรือว่าไซโลหนักๆเกินไปนี่ก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องทลายกำแพงส่วนนี้ก่อนแล้วก็สร้างระบบที่ง่ายชัดเจนไม่ซับซ้อนกระจายอำนาจการตัดสินใจนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการทำให้กระบวนการต่างๆเร็วขึ้นเนี่ย เราสามารถเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ได้ด้วยนะครับปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะฮะสะดวกง่ายขึ้นเยอะมากนะครับอย่าง Project Management เนี่ยที่ Mission to the Moon เราใช้ Asana นี้ดีมากเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่ดูอยู่ชื่อ ClickUp นะก็ก็คล้ายๆกันนะฮะคือมันมันทำให้การ การคุยงานกันลด process ไปเยอะ นะฮะลด process ไปเยอะ คือทุกอย่างมันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้มันเข้าใจง่ายด้วยนะครับ คือบางทีเนี่ย project management เนี่ยมันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ใช้กันมาหลายสิบปี แต่บางทีมันยากคนเข้าถึงยากนะครับ มันก็เลยทำงานลำบาก แต่เนี้ย project management ทุกอย่างในแพลตฟอร์มเดียวทำงานง่ายสะดวก ทุกคนเห็นภาพว่าเกิดขึ้นอะไรภายในองค์กรบ้างเรื่องไปถึงไหนแล้วนะครับ นอกจากเรื่องของ management แล้วเนี่ยเชื่อว่าองค์กรอื่นๆ ก็คงเริ่มนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานในเรื่องอื่นด้วยนะฮะ เช่นเรื่องของการบริหารเอกสารเรื่อง operations นะครับ เอ่อและอีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะคือเรื่องของการเงิน <coughs> การเงินแบบการเงินจริงๆเลยเนี่ยนะฮะเรื่องธุรกรรมเนี่ย ในการจะสร้างความเร็วนะครับ บางทีเนี่ยการต้องทำการเงินเนี่ยมันต้องไปรออนุมัติอะไรอย่างเงี้ยมันมี process เยอะ แต่มันสามารถทำให้เรื่องพวกนี้เนี่ยเร็วได้ ซึ่งสำหรับ SME เองแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงต้องเจอกับปัญหาธุรกรรมต่างๆ ที่ทำให้ process ช้านะฮะบางทีก็ delay จนพลาดโอกาสไปนะครับ โดยปัญหาที่เรามักจะพบเจอบ่อยๆสำหรับ SME ก็คือต้องทำธุรกรรมหลายประเภทในระบบ ไม่รู้ว่าใครโอนเงินมาจากไหน จากคู่ค้ารายไหน ถ้าบางทีเงินมันเป็นยอดเดียวกันโอ้โหคราวนี้ยุ่งเลยนะฮะต้องไปเช็ค ไม่รู้ว่าจ่ายเงินแบบไหนเร็วสุดประหยัดสุดนะครับ ถ้าพูดถึงการใช้งานแอป เพื่อทำธุรกรรมต้องมาล็อกอินหลายบัญชียุ่งยากวุ่นวายเสียเวลาด้วยนะฮะแถมบางทีเนี่ยเรียกดูธุรกรรมย้อนหลังก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ อันนี้คือคำตอบว่าทำไมควรต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับเพื่อให้การทำธุรกรรมทางการเงินทำได้ดีและคล่องตัวมากขึ้นนะครับ บริหารจัดการง่ายขึ้นนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะ เห็นภาพทั้งหมด เห็นเป็น single view อะ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องมือ ทางธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ที่เหมาะกับ SME เนี่ยผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ มีอันหนึงที่มาแรงสุดๆจริง ๆ นะครับ แล้วก็ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยลองใช้เองเราด้วย เราจะบอกว่าเฮ้ย โอ้โห อันเนี้ยออกแบบมาเพื่อสำหรับธุรกิจ SME ที่แบบมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลย นะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อแก้ pain point ในการบริหารจัดการเงินของ SME นะครับ ที่มักจะเจอไอ้เรื่องที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ ซึ่งผมกำลังจะพูดถึง ที ที บี Business One นั่นเองนะครับ ที ที บี Business One เนี่ยเป็นแอปนะฮะที่หน้าตาแบบนี้ นะครับ เราก็เรากดเข้ามาก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ ที ที บี Business One นะครับ จริงๆ ที ที บี Business One เองเนี่ยเขามีฟีเจอร์หลักๆ อยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ฟีเจอร์ด้วยกันนะฮะผมเล่าให้ฟังเพราะว่าพอเล่าไปปุ๊บเนี่ยก็จะพอนึกออกว่าใน เจ็ด ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันช่วย ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นยังไงบ้างนะครับฟีเจอร์ตัวแรกเนี่ยนะครับคือ Smart Payment นะฮะ Smart Payment นะครับ โดยฟีเจอร์ Smart Payment เนี่ยนะครับนี่นะครับก็เป็นฟีเจอร์ Smart Payment นะฮะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ปุ๊บนะฮะอันนี้เป็นตัว ทำรายการโอนเงินนะครับเพียงแค่ระบุบัญชีต้องการโอนเงินวันที่เวลานะฮะระบบก็จะแนะนำค่าธรรมเนียมที่ประหยัดที่สุดให้กับลูกค้าอันนี้คือฟีเจอร์ Smart Payment นะครับ อันที่สองก็คือ Smart Statement นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราเราจะงงว่าเงินนี้มันมาจากไหนจากใครข้อมูลไม่ครบถ้วนดูยากนะครับอันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาเลยให้ดูได้ง่ายๆเช่นอ่ะคุณ custom ก่อนวันที่จะเอายังไงนะครับเสร็จแล้วคุณก็มาดูว่า custom เสร็จแล้วเนี่ยคนที่โอนมาเนี่ย เป็นใครนะครับ นี่กดเข้าไปดูได้เป็น detail ละเอียดยิบเลยอย่างนี้เลยนะฮะเช็คง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ อันที่สามคือ Smart Dashboard นะฮะซึ่งเป็นการสรุปข้อมูลในรูปแบบ Dashboard นะครับ ซึ่งอันนี้อย่างที่ผมบอกมันจะเห็นเป็น single view อ่ะคือคุณจะรู้ว่าเออตอนนี้เงินเราเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะเราก็เห็นข้อมูลทุกอย่างชัดเจนนะครับว่าเออ โอ ดี balance มีเท่าไหร่นะฮะ ข้อมูลรายการอนุมัติข้อมูลผู้รับเงินกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบน Business One จะอยู่ที่ Dashboard ทั้งหมดนะครับ อันที่สี่คือ Smart Search นะฮะที่ช่วยธุรกิจเนี่ยเห็นรายการธุรกรรมรายรับรายจ่ายย้อนหลังได้ทุกประเภทนะฮะผ่าน Search Keyword ง่ายมากคือบางทีเนี่ย ถ้าถ้า ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ไม่ดีนะคุณจะหานี่ไม่เจอนะครับ ข้อห้าคือ Mobile Authorization นะฮะอนุมัติการทำธุรกรรมให้กับ SME ง่ายๆรวดเร็วผ่านสมาร์ทโฟนโดยไม่ต้องเดินทางไปทำเรื่องต่างๆเหมาะกับธุรกิจ SME ที่มีพนักงานบัญชีช่วยทำอยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็เจ้าของอยู่ไหนก็ ก็อนุมัติได้ ก็คือมีคน เซตรายการขึ้นมาให้แล้วก็ส่งมาปุ๊บอ่ะคุณ approve ได้เลยในมือถือนะครับ Quick View นะฮะอันนี้สำหรับคนที่แบบเฮ้ย เมื่อกี้เงินโอนเข้ามายังเนี่ยอันนี้ดูรายการเดินบัญชีสามรายการแรกล่าสุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่า Group Company View ที่จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมทุกบัญชีของกลุ่มบริษัทนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นหมดเลยทุกอันเลยนะครับอันเนี้ยจะช่วยลดความสับสนของคนทำบัญชีนะครับด้วยฟีเจอร์หลักเจ็ดอย่างที่จะเข้ามาช่วยบริหารเงินของ SME เนี่ยนะครับสะดวกขึ้นจริงๆสะดวกมากนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะกับผู้บริหารเนี่ยนะฮะเห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วก็เรารู้ที่มาที่ไปนะฮะ บางทีเนี่ยเราจะรู้สึกเรื่องการเงินเป็นเรื่องน่าปวดหัวแต่ว่าถ้าเกิดมันถูกรวมจบอยู่ในแอปเดียวเนี่ยมันช่วยลดความซับซ้อนความยุ่งยากไปได้เยอะเลยนะครับเรียกว่าแอป ที ที บี Business One เนี่ยนะฮะตอบโจทย์ความต้องการจริงๆนะครับแล้วก็ เนี่ย ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ทุกอย่างสวยงามนะครับผมผมชอบมากเลยแล้วก็ดูดูง่ายนะฮะเป็นอะไรที่ลองใช้เองแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากๆประทับใจจริงๆนะฮะสำหรับตัวที่เป็นแอปของทางการเงิน ที่เกี่ยวกับธุรกิจอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าประทับใจมากจริงๆนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ย ที ที บี Business One เนี่ย Mobile Application ว่าทำไม SME ถึงต้องมีติดตัวไว้นะครับอันแรกก็คือควบคุมธุรกิจได้จากมือถือเครื่องเดียวบริหารจัดการได้ครบวงจรนะครับสองทำได้ทุกธุรกรรมจากแอปพลิเคชันเดียวสามประสบการณ์เดียวกันทุกอุปกรณ์ นี่ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มี device แค่อันเดียวนะคุณเปิดแท็บเล็ตเปิดอะไรเนี่ยนะฮะ ใช้ประสบการณ์เดียวกันหมด ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนสะดวกปลอดภัยคำว่าใช้ง่ายแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ แปลว่าคุณเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องเปิดคู่มืออ่าน คือคุณรู้เลยว่ากดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยรู้เลยอะไรอยู่ตรงไหนนี่อย่างนี้เรียกว่าใช้ง่ายนะครับแต่ถ้าใครอยากอ่านคู่มือก็ดีนะฮะเพียงแต่ว่าคำว่าใช้ง่ายของผมคือมัน intuitive มันเข้าใจง่ายนะครับ ต้องบอกจริงๆว่าเน้นย้ำอีกครั้งว่า ลองใช้แล้วแบบ ประทับใจมากประทับใจมากจริงๆ และอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสใช้นะครับหากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ที ที บี Business One เนี่ยเข้าไปดูในลิงก์ผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าของ ที ที บี นะครับโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ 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 นะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ สาม เจ็ดพัน ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men.